ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เช่นในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ล้วน มีค่ามีราคา เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน อยู่ภายในตัว อยู่ณตำแหน่ง แกนกลางของร่างกาย เป็นตำแหน่งของเส้นทางสายกลาง ที่เชื่อมโยง จากแต่ละร่างกาย ที่ถูกสร้างไว้ในแต่ละจักรวาล เชื่อมโยงมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาจากศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาจากทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เส้นทางสายกลางเชื่อมมาที่จักรวาล ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีเส้นทางสายกลาง อยู่ณแกนกลางของร่างกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางสายกลาง เชื่อมไปยังจักรวาลของ พรหมรูปอรูปภพ จักรวาลของพรหมจักรวาลของเทวดาจักรวาลของมนุษย์ โดยเชื่อม จากตำแหน่งแกนกลาง ของร่างกาย ที่ถูกสร้างไว้ในแต่ละ จักรวาล ท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ มีวิญญาณธาตุ นี้ เป็นเส้นทางไหลเวียนของกระแส ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เส้นทางสายกลางของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ อยู่ณตำแหน่งแกนกลาง ของท่อ ทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุที่ถูกสร้างไว้ ในแต่ละจักรวาล เช่นในจักรวาลมนุษย์ ท่อทานธรรมแบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นอวกาศ เป็นจักรวาลเป็นดวงดาวต่างๆ เป็น ดิน อากาศฟ้าไอน้ำรังสีแสงเสียง คลื่น อนุภาคโมเลกุล ต่างๆ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นเส้นทางไหลเวียนให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางมายัง จักรวาลมนุษย์ มายัง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นอวกาศเป็นจักรวาล เป็น ดินฟ้า น้ำ รังสีแสงเสียงคลื่น เป็น โมเลกุลเป็นอนุภาค ทั้งหมดล้วนเป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ณตำแหน่ง แกนกลาง ของเส้นทางสายกลางแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ไหลเวียนเป็นปกติ โดยเชื่อมมาจาก จักรวาลที่ละเอียดกว่า จักรวาลมนุษย์ โดยเชื่อมมาจาก ศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เชื่อมมายัง จักรวาลพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ในจักรวาล พระบรม พระพุทธเจ้าหรือจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมทอดทันธรรมแบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ ปรากฏเป็นแผ่นฌาน เป็นดวงธรรม ที่เป็นที่อาศัยอยู่ ของพระ ต้นธาตุต้นธรรมหรือพระบรมพุทธเจ้าที่นั่งขัดสมาธิ ลืมตา ลักษณะมหาบุรุษ ขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางบนหน้าตัก นั่งขัดสมาธิลืมตาเป็นลักษณะมหาบุรุษ ของพระต้นธาตุต้นธรรมหรือของพระบรมพุทธเจ้า ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ส่วนที่เป็นทอดทานธรรมแบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ คือส่วนที่เป็นแผ่นฌาน ส่วนที่เป็นดวงธรรม ที่มีขนาดใหญ่เต็มทั้งจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ส่วนทอดทานธรรม ที่เชื่อมโยงมายัง จักรวาลพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นแผ่นฌานเป็นดวงธรรม เป็นที่อยู่อาศัย ของลักษณะมหาบุรุษหรือของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางสายกลาง เชื่อมไปยัง จักรวาล อรูปภพ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของลักษณะ มหาบุรุษ ที่สร้างไว้ในจักรวาล อรูปภพ เส้นทางสายกลาง ที่เป็นแบบไม่มี วิญญาณธาตุ เชื่อมไปยังจักรวาล รูปภพจักรวาลเทวดา เชื่อมมายังจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ประกอบกันขึ้นจากธาตุทั้งละเอียดและหยาบ มีศูนย์กลาง ดวงกลมแต่ละหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบไว้เป็นเส้นทางสายกลาง แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ และแบบมีวิญญาณธาตุ กระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนไปตามเส้นทางสายกลางที่อยู่แกนกลางของ แต่ละท่อฐานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่ไหลเวียนมายัง ตัวของคนสัตว์สิ่งของ อยู่ณตำแหน่งแกนกลางของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นตำแหน่งเส้นทางสายกลาง ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ถูก สร้างแต่ละกายไว้ในแต่ละจักรวาล เพื่อให้ ดวงกลมแต่ละหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนมายังตำแหน่งจักรวาลมนุษย์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่หยาบสุดที่เราหมายถึงทั้ง ที่เป็นมนุษย์ทั้งที่เป็น นรกทั้งที่เป็นโลกัน รวมๆเราหมายถึงจักรวาลมนุษย์ เป็นตำแหน่งที่มีธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เป็นตำแหน่งที่หยาบ ที่สุด เป็นตำแหน่งที่มี ธรรมโลภโกรธหลงปรากฏอยู่มาก เป็นตำแหน่งที่หยาบที่สุด ตำแหน่งที่ละเอียดที่สุดเป็นตำแหน่งของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่อยู่ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบให้กับทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาที่ได้จากการ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพดึงดูดบอกเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาเป็นปกติ การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เคลื่อนรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง โดยใช้เส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ตัวอย่างที่ในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ แกนกลางของร่างกายของคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางไหลเวียนของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ จึงมีหน้าที่มีอาชีพมีงาน ในการ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ไหลเวียนเป็นปกติ ที่เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้กระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลงได้อย่างสะดวกราบรื่น ให้มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากๆ รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลงที่ลุกเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้ามา ในส่วนที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ รุกเข้ามาที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ จำนวนปริมาณ อานุภาพของธรรมโลภโกรธหลง มีน้อยกว่า ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลงจึงต้อง บังคับด้วยโลภโกรธ หลง เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย สร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขบังคับข่มขู่ใช้เสียงดัง ทำร้ายทำลาย ทำทุกรูปแบบสร้างองค์ประกอบจัดฉาก สร้างเวลาเรื่องราว เพื่อไม่ให้ รู้ถึง อานุภาพของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอานุภาพมากกว่าธรรมโลภโกรธหลง สามารถ ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลงให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เกิดมาจาก ธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างโครงสร้างกทมขอโครงสร้างที่เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ภัยพิบัติ บังคับให้ตายบังคับให้ เสื่อมสภาพร่างกาย บังคับให้รับธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ หยุดอย่างสมบูรณ์จากการ ดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ นี้อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา จึงเป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ได้ผลรับเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นมรรคมีองค์แปดที่เป็นปกติ ได้ผลรับเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทุกส่วน เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ไม่ให้ถูกหลอกลวง ไม่ให้ถูกต้มตุ๋น จากธรรมโลภโกรธหลง ที่จัดฉากสร้างองค์ประกอบ สร้างเวลา บิดเบือนเล่ห์เหลี่ยม ไม่ให้รับรู้ ถึงอานุภาพ ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่มี ฤทธิเดชมีอานุภาพ เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้มาเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราใหม่ๆได้ ต่อชีวิตเป็นยังอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต มีสมบัติเพิ่มมากขึ้น ไม่ขาดแคลน สมบัติ ที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ โดยเราทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรา อยู่ตลอดเวลานึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดนิ่งเฉยหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา รับรู้ถึงวงจร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ครอบคลุม ทุกที่ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ให้รับรู้ ถึงหน้าที่อาชีพตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเราเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้รักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างสมบูรณ์ เป็นการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นตำแหน่ง ตัวตนที่แท้จริงของเราเกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ต่อเวลาสร้างเวลาชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด ให้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกัน ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชาวศิวิไลที่มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน มีที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษที่สมบูรณ์ เป็นเจ้าของสมบัติเพิ่มมากขึ้นครอบคลุม ทั้งนิพพานธรรม ใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของร่วมกันทั้งหมด เพราะ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของจึงต้องประคับประคองซึ่งกันและกันรักษาซึ่งกันและกันไว้ ไม่ทำลายตัวเองไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ไปหลง ถูกหลอกต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลงให้ทำลายตัวเอง ให้ทำลายซึ่งกันและกัน ให้รับธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เพื่อทำลายตัวเอง เพื่อทำลายซึ่งกันและกัน เราเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่รักษาตัวเรารักษา ซึ่งกันและกันไว้ ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ไหลเวียนเป็นปกติในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์รวม ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นประเทศชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป